นะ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  นะเดี๋ยว นะ
ไม่ทันเลยอะ
โอ้โอ้ สวัสดีครับนานาเออีสานในกรุงครับมื้อนี้มาบ่อล้างบางบ่อบ่ได้มาแบบเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ธันวานะครับตอนนี้มากลางเว้น เบิ่ง รถเขาได้บานานะครับน้ำลดลงหลายแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหน้าบาถูกเผานะครับบานาถูกเผาบ่รู้ว่าเผาจั่งใดตอนนี้เป็นไม้ยืนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งว่า สิเผาแบบใดจั่งใด เละไปเบิ่งบานา เผาซะเกรียมเลย ลักของลักนี้บ่รู้ว่า ไฟลามหรือจั่งใดนะเจ้าว่า ได้
อยู่ตรงไหนครับนายเอต้นไผ่อยู่ทางหน้าเขานี่บ่
ฮะ อันไหนครับ
ไผ่ไอ้
ออกไปข้างนอกครับ โรงแรมออกไปข้างนอกไป แมน เออ นายอยู่หอดจักโมงครับ นี่อยู่ยาวเลยวะ ไม่ยากนะผม นี่นี่ร้านดัดฉีดนะมันเปิดแล้ว ตีอยู่ตรงไหนวะ ตอนแรกครับ นี่แรก ใส่ฝ่ามือ ลมดีแล้ววะ ใส่ ฝ่ามือ ใช้ฝ่ามือ เห็น แต่ เอ็นมาหมดเลย ตีขึ้นลมไว้อะไม่งั้นเอ็นมันไหลมานี่หมด เฮ้ยปากกา กา ปากกาสวย ฝ่ามือ โอ้ปากกากินเบ็ดเลย กินมันหมู นะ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  นะเดี๋ยว นะ
ไม่ทันเลยอะ
โอ้โอ้ ตัว อุ้ย นินนิน โอ้ ไซส์เดียวกันเลย
ก็เป็นเล็กอะ
เบ็ดเลยครับ ศูนย์จุดห้า ผมใช้
ผมมันเบอร์สี่เลยของเรา
โอ้โหเบอร์สี่
ใช่
ขอบคุณครับ
ไปตกอ่างกันไปตกอ่างก็ใช้เบอร์สี่
ใช่
ไซส์ไซส์มา
อืม กำลังงาม โอ้คางดำ โอ้ ใส่ย่างได้เลยนะคางดำตัวนี้
ตกง่ายดีนะ ทำไม
มา ลงเบ็ดใหญ่เกินไปหรือเปล่า เบอร์สี่เลยเหรอ ทำไมมันมุดแปลกๆวะ ดูดฝุ่นบ่ ไม่น่าใช่นะ นินด้วยนิน
มุดจ้ามุด
เชี่ย อืม อืมยังดีนะ สวย เรียบำเหยื่อให้เตอร์ <laughs> เตอร์จับอีก แปดลง
ตามลมแล้ว
ขั้นจนไหลเลยนี่ตัวนี้ ขั้นไหลเลยตัวนี้ ไม่ผิดหวัง ได้ครับ กินสองหลุดตัวหนึ่ง คันไหลเลยอีกแล้ว สองคันลงเบ็ดอยู่สองคัน ใส่ฝ่ามือ อืมไปเกี่ยวเพื่อน เฮ้ย ไซส์ไหม มีไซส์ เกี่ยว ลอยมันหนัก เองด้วย
ตัวตัวขึ้นก่อนตัวขึ้นก่อนตัวขึ้นก่อน
ฮะ กินปากก็ท้องเราอะ ตอนนี้เนี่ยชินุผมใช้ชินุรู สีดำ ศูนย์จุดห้า มัน มันมันตกตัวเท่าไหร่วะพี่ผมซื้อมาซองแล้วหกสิบห้าบาท นินแน่นอนไซส์ฝ่ามือ ฝูงเดียวเลย ไอ้โบ้มันอยู่ตรงไหน ใหญ่นะ
อืมไปเอ
ได้ทั้งวันไซส์นี้ ตกทั้งวัน ไซส์เดียว มันปลาเลี้ยง ไม่วะ <laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิม รีบเลย นี่ นี่ โอ้ย กินเย็นใส่ติงได้มัน เอาไอ้แค่ตะกร้อพอแล้ว ตะกร้อสิบห้าบาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด เออ มือบาดไปแล้ว โอ้ย โอ้ย มึงดิล่ะ
อืมยับเล้ย
โอ เออ กระพงเอาสยับเลย โอ้
โดนไล่มาแล้วไล่
ยคือบ่เกี่ยวว่ะ มาแล้วมา วายอยู่คือเงียบๆว่ะ พงเขา อ๋อเอาจนเละเอานี่เลย โอ้มือหันน้องมันกดลงหันโอ้ยวัดทวัดสวนท่านไม่สิทธิ์รุ่นเลย เอาไหมเบิ้ง เออลมตีออกอย่างนี้แล้วใช้ฝ่ามือเหมือนเดิมแล้ว
เกาะ เกาะคันนี้เปล่า
ไม่น่านะคันนี้เพิ่งเอาลง เอาลงปุ๊บพอวัดคันนี้กันเลย
อ่ะป่ะ
เดี๋ยวดูหน้าก่อน
ดูตรงนี้ก่อน
ถ้ามันใหญ่มันต้องปืดเอ้ย
วิ่งสวนทันที
ใช่ไหม
เดี๋ยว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 หลุดเปล่าวะ
ไม่หลุดไม่หลุดรอดรอดได้เฮ้ยหลุดพอดี โอ้สิ่งเดี๋ยวมาทีหลังถึงก่อน
ติ่งติ่ง
คางดำ
ใช่มาใช่เลย หลักวะตัวเนี้ย
น่าจะตักนะ คิดว่านะ
โอ้โหไม่ต้องจากหลักโลกเลย
โอ้ยสองตัวแล้วมาดิ
มาเหรอ
เอาครับเอาครับ เอาหลุด นะถ้าปล่อยมาได้ยังไงเหมือนกัน เล่นเขา
ตรงไหน เละเลยมันก็สระน้ำไม่ได้
โอ้ยหมุนติวติวมาละ ขอทองวะ หางดำ โอ้ย
ยกสูงๆไม่ต้องรีบมันเตะ ใจเย็น
หมุนติวติวมาละ
ครับ อ๋อ เป็น นี่นึกตะเพียนน่ะนะ พวงมาแล้ว อ๋อเป็นตัวแน่เลย อ้าวหลุดติดตัว
โอ้ไปฝากญาติที่ชลบุรีด้วยเลย
จะไปเหรอ
ไป ไปฝากเอ้ยเอ้ยเก็บรุดหางเอ้ย เอาไปฝาก
ยึบยึบยึบ คือบอกเขกแห้งๆมาป่าแต่ละตัวนี่เนาะ
อืมทำนี่นะกำลังมวน
ดูมันเขี่ยเล่นกันในของผมอะกินบ่ได้
หาเหลี่ยมอยู่เดี๋ยว
หาเหลี่ยมอยู่
มองได้เอาปากเขาได้แล้วโอ้
เนี่ยต่อย
มองได้เอียงปากเขาได้เนาะเดี๋ยวนะ ออกวันเสาร์ใช่ไหม
อืม
ออกออกวันเสาร์ใช่ไหม
อืมบอกวันเสาร์ ที่มาก็มาลงนี่แหละลงก่อนเลยกูมา
เดี๋ยวก่อนถ้าถ้าไม่มีธุระไปนี่ไม่ได้
เฮ้ยใครไล่ลูกพี่ผมมาน่ะ ใครไล่ลูกพี่ผมน่ะไป เหรอไป โอ้ใครไล่เบอร์ห้าห้าผมแรงใช่ปะ
อุ้ย โลโลไหม
โลเอาไว้ผม โลเอาไว้ผม
ถ้าถ้าโลนี่เก็บเบ็ดกลับเลย
เอาละไปแม่งเลย
เก็บเบ็ดเลย
จับสายรอแล้วนะอ้าวตัวหน่อยกูก็เงียบอ่ะเนี่ยเตือนเตือนหลบเตือน
จะไปหาเขาสิ
แต่เหมือนนะตัวนี้เหมือนนะ
เออเหมือน
ถ้าไม่เกี่ยวข้างไม่เกี่ยวอะไรนะเหมือนเลย
แต่มันน่าจะเกี่ยวคันหนึ่งแล้วล่ะดูทรงละ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเลยเออยังยังยังไม่เกี่ยว
นี่ไงพี่ก็ยกตัวนี้ขึ้นแค่นั้นเองนี่เกี่ยวอะไร
เออยังไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยว
ถ้าพี่ไม่ดึงปลากลับคืนเนาะพี่ปล่อยตามปลานะ
ดึงอยู่ โล โอ้ย บ่ได้เมียดอก
มันมันหายากนะเนี่ยโตเป็นโลนะพี่ลิ
ฮะ
เข้าป่าแล้ว ไม่มันหายากแต่ไซส์เนี่ยเยอะไซส์เนี่ยเนี่ยไซส์โตเยอะ
บ่ได้เมียละ ใส่นี่เอา
ตัวเล็ก ยึกยึกจับ ยึก ไปยังเอา ไปยัง มันบ่ขายให้ก็บอกมันฟัง คู่เลย เยอะมากแบบว่า
พรุ่งนี้มาแก้มือแล้วนะเลย
เนาะ
กำลังมันเลยนะ
มาแก้มือเลย
เฮ้ย
อันนี้นะมามานานยังนะ อ๋อ นี่นะ
สวย
นี่ปลาไม่ค่อยกินหรือเปล่า ชุดหน้าแกไม่ค่อยได้
ไอ้แกอันนี้เหยื่อไม่ค่อยได้อันนี้ก็ไม่ค่อยได้หลายอย่างเลย
ไม่ได้
ว่าเขาตกอะไรนะปลาเขื่อนไอ้ปลาอะไรนะ
มันบ่คือกันเด้ ถ้าแกทำชุดหน้าดีๆแกได้เยอะอยู่
เออแกมาแรกๆก็
หน้าแกไม่ผ่านไง
เสียเสียตั้งแต่แรกอันนี้ก็ไม่รู้ไม่มัวแต่ตีได้คันเดียวอ่ะ
อืม อืม
ตีเบ็ดอันนี้ไอ้เต้ยโทรมาอันนั้นน่ะเริ่มเข้าแล้วตอนนั้นเออตีเบ็ดอยู่สองคันอ่ะ
อ่า เหรอ
เบ็ดหกคันตีได้คันเดียวเฮ้ยของคันหนึ่งสองคันอ่ะ เอาแทบไม่ทันเลย
เขาจัดหน้านี้ถ้ามันเข้า ลุกเฉย มาค่อยมาใหม่พี่
ล้างไหม
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ต้องล้างนะ
ฮะ ได้ มันโยก ทางปลามันใจเพราะ
อืม ไปแล้ว
ปลากินเบ็ดเนาะ เบ็ดกินปลาเนี่ยมันได้เลยเด้
อืมเกือบลืมเหล็ก เก็บมาได้เหล็กมั้ยน้ำ
ส่งงานครับส่งงานบาร์ใหม่แทนที่ผมจะได้จะฉลองก่อนได้คนอื่นฉลองหมดแล้ว
เอา บา บาอะไร
ฮะ
บาเต้ยอะไร
อันนี้บาร์รวมเพื่อนเขาเรียกว่าบาร์รวมเพื่อน
โอ้บารวมเพื่อน
เฮ้ย กระชังแตกกระชังแตก
ผิดอะไรวะ อืม
งามอยู่ด้วยน่ะ
งามนี้ ไอ้ เฮ้ยตัวงามดีว่ะ ใส่ฝ่ามือกันเลยทีเดียว
จานปลาอะไรเมื่อกี้
ยิงสิวะ ทางสีหนึ่งพอดี <laughs> โอ้น้ำลดลงหลาย มาเล่นหมดดิ ฮะ
หาเลาะขอแนวคนหนึ่ง
โอ้ ยังกินอยู่เนาะยังมาแรงแล้ว ปกติมันสิบ่เอาเด้มันนี่มันแรง ให้เขาเรื่อยๆ สวยๆเลยทีเดียว ไปเต้ยกลับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลาได้ ครับ
ไปครับนะสวัสดีครับผม
ครับ
นะไปแล้วครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะบุก
ฮะ มีแต่ฝ่ามือไว้เรื่อยๆสวัสดีครับนะ สวัสดีครับนะทุกคนสวัสดีครับ มืดแล้ว มีแต่แบะนี่
นี่เหรอ เนี่ย
แยกเลยดิป่า ไม่อยู่เฝ้าอ่ะไม่เหลือนะ
พอดีพอดี
กำลังหนาวเลยเนี่ย
ก็จะมาแป๊บเดียวมืดกับเขาเฉยเลยวะ
กำลังหนาวเลย
ขอปลากลับบ้านหน่อยครับผมมาหลังได้ปลา
ครับได้แล้วล่ะกลับบ้าน วันนี้ก็เกือบเต็มถังนะ <laughs> ไปกลับบ้านครับ